คือ ให้คือให้ตามกำลังเรา เพราะทางโลกทิพย์เนี่ย ท่านไม่ได้ดูปริมาณเนี่ย ท่านดูปริมาณของจิตใจที่มีความศรัทธามีความเคารพ เท่านั้นเอง มีสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ไหนเนี่ย มีนางยากจนมากเลยอยากจะทำบุญกับ พระพุทธเจ้าชื่อองค์ไหนจำไม่ได้นะ ไม่มีอะไรเลย มีดอกหญ้าริมทางเนี่ยเอาดอกหญ้าเนี่ยไปถวายพระเจ้า แล้วก็เกิดตายขึ้นมาไปอยู่เป็นนางฟ้ามีสวรรค์วิมานอย่างดีเลยพวกเหล่าเทวดาก็มาถามท่านทำอะไรมาถึงนี้บอกไม่มีอะไรก็ยากจนมากอ่ะแค่เพียงดอกไม้หญ้าเท่านั้นเอง <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าให้จิตเนี่ย มีอวิชชา ขวางกั้นในการทำความดีเรามันจะหลอกเรา ทำแล้วไม่ใช่ว่าทำแล้วต้องได้ปุ๊บปั๊บทันที มันไม่ใช่แบบนั้น มันจะค่อยสะสมไปเรื่อยๆแต่มันยังไม่ถึงกาลเวลาแค่นั้นเองก็มันก็ต้องนั่นแหละก็ต้องบอกโยมเข้าไปนะ โยมเข้าใจไหม
เดี๋ยวตอนมืดสนทนาธรรมแล้วหนูจะอัดเสียงธรรมะส่งให้เขา
บอกได้ไหม ก็ถาม
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตอนสนทนาธรรม
เมื่อคืนก็พลาดโอกาสนะ2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
หลายเรื่อง <laughs> หลายเรื่อง
เช้านี้ก็ได้หลายเรื่องครับหลวงพ่อ
เอาลุงต่อยนะ เอาอะไรใครมา
ดาวมา
ดาวมีอะไร
ไม่รู้
ไงเนี่ยค่ะ
เราโยมต้องบอกว่าพุทธเจ้าเนี่ย พุทธองค์เนี่ยยังไม่เบื่อหน่ายในการทำกุศลเลย เพราะฉะนั้นเราทำแค่นี้อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก เราไม่รู้ว่าอดีตชาติมาหรืออะไรเนี่ยเรามีวิบากกรรมอะไรไว้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำดีไปเรื่อยๆมันจะได้ดีหรือไม่ดีไม่ทำไปเถอะ
ค่ะ
ถึงเวลาก็ดีเอง ถ้าเราเชื่อ พระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเพื่อนฟังทำกุศลไม่เคยเบื่อหน่าย ทั้งที่พระองค์ไม่ต้องทำก็ได้ ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาในอดีตชาติเนี่ย ปัจจุบันนี้เราทำวิบากอะไรไว้บ้างที่ไม่ดี เพราะนั้นอย่าไปท้อ ทำดีแล้วอย่าไปท้อ ทำดีแล้วก็ไม่ต้องไป ทำดีดีคือดีการทำบุญทำอะไรแล้วถ้าไม่หวังผลนะอานิสงส์เนี่ยจะมากยิ่งกว่าการหวังอีก ทำคือเพราะนั้นศาสนาพุทธเราเนี่ยคือ ให้คือให้ พระเจ้าบอกผู้ให้คือผู้ได้เชื่อพระเจ้าไหมล่ะ
เชื่อค่ะ
เราก็ทำความดีไปเท่านั้นเองอย่าบอกโยมเขานั่นแหละอย่าไปคิดก็ทำไปถึงเวลาอันควรที่ดีมันก็จะดีแต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยมันจะยิ่งจะ โดนวิบากเก่าเราไม่รู้ว่าในอดีตเราทำอะไรไว้มั่งอ่ะ ใช่ไหมมันมาส่งผลอ่ะ ถ้าเราอยู่ทำดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละ อย่าไปคิดว่าทำแล้วไม่เห็นได้ดีเลยไม่ทำเลย ยิ่งหนักเลย เนี่ยเป็นเรื่องเป็นความจริงเลย